แผนการตลาดของ Atomy
แผนการตลาดของ Atomy สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมคือดักกากุลี่ครับ
และดิฉันแพ็กโจค่ะ แนวคิดของสินค้า Atomy คือ Masstige ค่ะ ซึ่งคำว่า Masstige มาจากคำว่า Mass รวมกับคำว่า Prestige Product นั่นเองค่ะ Atomy ยึดหลักปรัชญา Masstige ในการจำหน่ายสินค้าคุณภาพสูงในราคาที่เหมาะสม ผ่านการตลาดแบบ Network Marketing ให้กับเหล่าสมาชิกและนักธุรกิจ เพื่อโอกาสที่ประสบความสำเร็จในชีวิตและเติบโตไปพร้อมๆกันกับเราค่ะ ผู้ที่ต้องการเริ่มธุรกิจของตนเอง หรือผู้ที่กำลังหาช่องทางในการเพิ่มรายได้ เรามาลุกขึ้น บิดขี้เกียจ
แล้วหมุนคอไปรอบๆ แล้วไปฟังแผนการตลาดของ Atomy กับพวกเรากันดีกว่าครับ
ไปกันเลย
ไปกันเลย การสมัครเป็นสมาชิก Atomy
ผู้ที่ต้องการซื้อสินค้า Atomy หรือผู้ที่ต้องการทำธุรกิจ Atomy สามารถสมัครสมาชิกทางเว็บไซต์หลัก ผ่านผู้แนะนำได้ โดยไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าใดๆ
และท่านจะถูกลงทะเบียนภายใต้ผู้แนะนำหรือที่เรียกว่าสปอนเซอร์ ซึ่งท่านก็สามารถลงทะเบียนให้แก่ผู้อื่นที่ต้องการร่วมธุรกิจกับท่านได้เช่นกัน โดยท่านสามารถลงทะเบียนสมัครให้กับสมาชิกฝั่งซ้าย1คน และฝั่งขวาอีก1คน สิทธิประโยชน์หลักของสมาชิก Atomy มีอยู่2ข้อ สิทธิประโยชน์แรกคือ ท่านสามารถซื้อสินค้าคุณภาพดีได้ในราคาถูก
ตัวอย่างเช่น เฮโมฮิม จะมีระบบราคาที่ต่างกันอยู่ 4 แบบ แต่หากท่านซื้อเฮโมฮิม 4 กล่อง ท่านจะซื้อได้ในราคาที่ถูกที่สุด สินค้าทุกตัวของ Atomy จะมีคะแนน PV ทุกครั้งที่ท่านซื้อสินค้า Atomy คะแนน PV ของสินค้าแต่ละชิ้นจะถูกสะสมโดยอัตโนมัติ และคะแนน PV จะไม่มีวันหมดอายุเลยนะ
PV ย่อมาจาก Point Value บริษัทจะใช้ PV เป็นเกณฑ์คำนวณการจ่ายค่าตอบแทนแก่สมาชิกตามเงื่อนไขต่างๆ แต่เมื่อท่านสิ้นสภาพการเป็นสมาชิก คะแนน PV ของท่านจะหายไปทันที อย่าได้กังวลไปเลยครับ เพียงซื้อแปรงสีฟัน1ชิ้นภายใน1ปี ท่านก็สามารถรักษาการเป็นสมาชิกได้แล้ว สิทธิประโยชน์อีกข้อก็คือค่าตอบแทน PV ถูกสะสมจากยอดขายของตัวเองจะเรียกว่า Personal PV และคะแนน PV จาก downline จะเรียก Group PV ฝั่งที่มียอดขายมากกว่าจะเรียก Bigger Group ส่วนฝั่งที่น้อยกว่าจะเรียกว่า Smaller Group ซึ่งคะแนน Personal PV และคะแนน Group PV นี้จะเป็นตัวกำหนดระดับสมาชิกของท่าน และระดับสมาชิกจะใช้เป็นเกณฑ์กำหนดการจ่ายค่าตอบแทนของท่าน แต่อย่าลืมว่า Personal PV ของท่านจะต้องถึง 10,000 PV ก่อน ท่านถึงจะมีสิทธิ์ได้คะแนน Group PV นะครับ
ลองมาดูกันนะคะว่าเรากำหนดระดับของสมาชิกกันอย่างไร
ระดับของสมาชิก สมาชิกจะถูกแบ่งระดับตาม Personal PV ออกเป็น 5 ระดับได้แก่ Sales Representative Agent Special Agent Dealership และ Exclusive Distributor
ถึงแม้ว่าคะแนน Personal PV ของท่านจะมีไม่มากพอ ท่านก็สามารถเป็น agent ได้ด้วยคะแนน Smaller Group PV ของเดือนที่ผ่านมาจาก Agent เป็น Special Agent จาก Special Agent เป็น Dealer และจาก Dealer เป็น Exclusive Distributor
หากท่านเช็คระดับสมาชิกของตัวเองเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปดูเกณฑ์การจ่ายค่าตอบแทนกันดีกว่าครับ ประเภทของค่าตอบแทนมีดังนี้ General Commission Mastership Bonus Mastership Promotion และ Education Commission ครับ สำหรับสมาชิกที่ต้องการประกอบธุรกิจในต่างประเทศ อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลที่อาจแตกต่างกันในแต่ละประเทศผ่านทางเว็บไซต์หลักด้วยนะครับ General Commission ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับการแนะนำ Atomy ให้กับผู้บริโภครายอื่นๆ เราจะนำส่วนของค่าโฆษณามาจ่ายคืนในรูปแบบของคอมมิชชั่น
หากตอนนี้ท่านมีสมาชิก downline เยอะแล้ว ลองมาดูกันนะคะว่าท่านจะได้ค่า General Commission กันหรือเปล่า
General Commission จะถูกคำนวณในทุกๆวัน โดย General Commission จะประเมินจาก Personal PV และ Smaller Group PV ในแต่ละวันครับ ตัวอย่างเช่น หากท่านอยู่ในระดับ Agent และคะแนน Group PV ทั้งฝั่งซ้ายและขวาของท่านอยู่ที่ 300,000 PV ท่านจะอยู่ในระดับ 7 และได้รับคะแนน 15 คะแนน แต่ถ้าผมมีคะแนน PV ไม่ถึง 300,000 PV ล่ะ ผมจะไม่ได้รับสักคะแนนเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้น ถึงจะเป็นแค่ Sales Representative แต่หากคะแนน Smaller Group PV มีตั้งแต่ 300,000 PV ขึ้นไป ท่านจะอยู่ในระดับ 8 และได้รับ 5 คะแนนค่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลย 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี เวลาผ่านไปยิ่งท่านมีจำนวนผู้บริโภคมากขึ้นเท่าไหร่ ระดับสมาชิกก็จะอัปเกรดขึ้นเท่านั้น Sales Representative จะอยู่ในระดับ 8 Agent จะอยู่ในระดับ 7 Special Agent จะอยู่ในระดับ 6 Dealer จะอยู่ในระดับ 5 Exclusive Distributor จะอยู่ในระดับ 1-4 ซึ่งคะแนนจะขึ้นอยู่กับจำนวน PV ในแต่ละวันครับ อย่าลืมนะครับว่า ระดับ 1 คือระดับสูงสุด และ 300 คะแนนจะเป็นคะแนนที่สูงที่สุดที่ท่านจะได้รับ ระบบจะคำนวณแล้วจ่ายออกมาเป็นเงินค่าตอบแทน ว่าแต่เมื่อไหร่ผมถึงจะได้รับค่าตอบแทนล่ะครับ
คะแนนจะถูกสะสมจากวันพุธจนถึงวันอังคารของอีกสัปดาห์ หลังจากนั้นผลตอบแทนก็จะโอนเข้าสู่บัญชีในวันอังคารถัดไป หลังสิ้นสุดรอบคำนวณค่ะ โปรดทราบว่ารอบการคำนวณการจ่ายผลตอบแทนอาจมีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศได้นะคะ
Mastership Bonus
ตำแหน่ง Mastership Atomy มีทั้งหมด 7 ตำแหน่ง Mastership Bonus คือค่าตอบแทนที่ท่านจะได้รับเมื่อท่านได้ตำแหน่งต่างๆ โดยคะแนนจะถูกคำนวณทุกๆ 15 วัน เดือนละ 2 ครั้ง
ซึ่งระบบ Atomy ไม่มีการกำหนดระยะเวลาในการเลื่อนตำแหน่งหรือเงื่อนไขในการรักษาตำแหน่ง ตราบใดที่ท่านยังคงเป็นสมาชิกของ Atomy อยู่ ท่านมีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งได้ตลอดเวลา ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตำแหน่ง Mastership ได้ทางเว็บไซต์หลักนะครับ หากท่านสมาชิกอยู่ในระดับ Special Agent แล้วตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 และตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันสิ้นเดือน คะแนนกรุ๊ป PV ทั้งสองฝั่งของท่านอยู่ที่ 2,500,000 PV ท่านจะได้เลื่อนขั้นเป็น Sales Master นี่ไงที่เขาว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น Sales Master เป็นตำแหน่งแรกสุดและสำคัญที่สุดของ Atomy เลยนะครับ ผู้ที่สามารถรักษาตำแหน่ง Sales Master ได้อย่างต่อเนื่อง จะถูกเรียกว่า Auto Sales Master และถือว่าผู้นั้นได้ก้าวขึ้นบันไดขั้นแรกของความสำเร็จกับ Atomy แล้วก็ว่าได้
หากเข้าใจเกี่ยวกับตำแหน่ง Sales Master แล้ว ตำแหน่งอื่นก็คงไม่ยากแล้วล่ะค่ะ ถ้าท่านอยู่ตำแหน่ง Sales Master และมีสมาชิก downline ตำแหน่ง Sales Master อยู่ 2 คนในแต่ละฝั่ง ท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่งกลายเป็น Diamond Master และถ้าท่านอยู่ Diamond Master และมีสมาชิก downline ตำแหน่ง Diamond Master อยู่ 2 คนในแต่ละฝั่ง ท่านก็จะกลายเป็น Sharon Rose Master พูดง่ายๆว่า ถ้าท่านมีสมาชิก downline ที่ได้ตำแหน่งเดียวกับท่านจำนวน 2 คนในแต่ละฝั่ง ท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่งค่ะ
ว้าว ง่ายจังเลยครับ แล้วเมื่อไหร่ผมถึงจะได้รับ Mastership Bonus ล่ะครับ
เมื่อท่านได้เลื่อนตำแหน่ง 20% ของคะแนน PV จากยอดขายบริษัทจะถูกแบ่งตามเงื่อนไขของแต่ละตำแหน่ง และจะถูกโอนเข้าบัญชีในอีก 7 วันถัดไป หลังจากรอบการคำนวณ
โปรดทราบว่ารอบการคำนวณการจ่ายผลตอบแทนของแต่ละประเทศอาจมีความแตกต่างกันได้ และที่สำคัญเรามี Mastership Promotion หรือรางวัลในการเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยนะครับ
Mastership Promotion
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Sales Master ท่านจะได้รับสินค้าขายดีของ Atomy นั่นก็คือครีมบำรุงผิว Atomy 6 ขั้นตอน 1 เซต และ Atomy Evening Care อีก 1 เซตครับ
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Diamond Master ท่านจะได้รับโน้ตบุ๊กหรือเครื่องเล่นอิเล็กทรอนิกส์ 1 เครื่อง ครีมบำรุงผิว Atomy 6 ขั้นตอน 1 เซต และ Atomy Evening Care 1 เซตค่ะ
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Talon Rose Master ท่านจะได้รับตั๋วเที่ยวต่างประเทศ 3 คืน 4 วัน 2 ใบ และเงินสดอีก 50,000 บาท
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Star Master ท่านจะได้รับตั๋วเที่ยวต่างประเทศ 3 คืน 4 วัน 4 ใบ และเงินสดอีก 300,000 บาท
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Royal Master ท่านจะได้รับตั๋วเที่ยวต่างประเทศ 10 คืน 11 วัน 4 ใบ ค่าเช่ารถยนต์ส่วนตัวขนาดกลาง เครดิตการ์ดวงเงิน 50,000 บาทต่อเดือน และเงินสดอีก 1,500,000 บาท
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Crown Master ท่านจะได้รับตั๋วเที่ยวต่างประเทศ 10 คืน 11 วัน 4 ใบ ค่าเช่ารถส่วนตัวขนาดใหญ่ เครดิตการ์ดวงเงิน 150,000 บาทต่อเดือน และเงินสด 10 ล้านบาท
หากท่านได้เลื่อนตำแหน่งเป็น Imperial Master ท่านจะได้รับตั๋วเที่ยวต่างประเทศ 10 คืน 11 วัน 4 ใบ ค่าเช่ารถยนต์ส่วนตัวขนาดใหญ่ พร้อมคนขับรถ 1 คน เครดิตการ์ดวงเงิน 300,000 บาทต่อเดือน ค่าเช่าห้องแบบออฟฟิศเทลขนาด 200 ตารางเมตร พร้อมเลขา 1 คน และเงินสดอีก 30 ล้านบาท
Education Commission หลังจากสมาชิกได้รับอนุมัติและเปิดศูนย์การเรียนรู้แล้ว เพื่อสนับสนุนการดำเนินธุรกิจและการจัดอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก บริษัทจะให้ Education Commission เป็นจำนวน 6% จากยอด Personal PV รวมของสมาชิกทั้งหมดในศูนย์เดือนละ 2 ครั้ง
ว้าว ฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนต้องทำก็คือ
ไปแนะนำสินค้าคุณภาพดี ราคาถูกของ Atomy ให้คนรอบตัวได้รู้จัก และเข้าร่วมสัมมนาของ Atomy อย่าง One Day Seminar และ Success Academy อย่างสม่ำเสมอ เพื่อไปเรียนรู้หนทางสู่ความสำเร็จกันนะคะ
พวกเราขอให้เหล่าสมาชิก
ประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยนะคะ
ผมดักกากุลี่
ฉันแพทโจ
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ